อ่ะมาสู่ช่วงที่สองของสามข่าวหนึ่งศูนย์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะฮะมาว่ากันด้วยเรื่องของนี่นะฮะพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะฮะก็มีเงินทุนเดิมอยู่เท่าไหร่สี่ล้านกว่าบาทนะฮะแล้วก็มีทรัพย์สมบัติอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าโอ้โหความหวังว่าจะต้องส่งลูกคนลูกเรียนตอนนี้อายุเพิ่งสี่สิบใช่ไหมอีกยี่สิบปีส่งเรียนอินเตอร์นะฮะแล้วก็อยากจะซื้อรถคันใหม่มูลค่าประมาณล้านห้าแล้วก็ต้องเอ่อวางแผนเกษียณไว้อยากใช้เงินเดือนละห้าหมื่นอีกยี่สิบปีซึ่งตอนนั้นก็ราวๆเดือนละเก้าหมื่นนะเนาะ
ครับ สี่ล้านกว่าบาท ครับ อือฮึ ใช่ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าดูภาระตอนนี้ก็ค่อนข้างพรุงพรังอยู่พอสมควร
อืม
นะฮะแล้วก็ยังไม่นับว่าที่ค้าขายออนไลน์ถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้เยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวมันอาจจะต้องโดนผสมภาษีแล้วก็ควรจะต้องรีบวางแผนภาษีซะโดยเร่งด่วนเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเราจะ make over ยังไงให้เขาไปถึงฝั่งฝันได้
โอเค ก็พูดในเรื่องของภาษีนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือที่บอกไปตอนแรกเลยก็คือว่ารายได้เนี่ยคือเขาบอกกำไรเขาคือ สองแสน ถูกไหม
อืม
แต่เวลาไปคำนวณภาษีมันไม่ได้เอาก้อน สองแสน ต่อเดือนหรือว่าปีละ สองล้านสี่ไปคำนวณ
มันมันเอารายได้รวม
มันคือเอารายได้รวมไปคำนวณ
สองล้านสี่อ่ะ
รายได้รวมคือไม่หมายถึงรายได้ที่จากการขายสิ
อ่า
กำอันนี้คือกำไร
กำไรอ่า
เขาไม่ได้เอากำไรไปคิดภาษี
อ๋อใช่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 อ่า
ถูกไหมฮะ เขาต้องเอารายได้ของคุณเนี่ยไปคิดภาษี ซึ่งเขาบอกว่า อ่า กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยรายได้กลมๆก็อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สี่ล้านแปด
อืม
ถูกไหมฮะ อ่ะ สมมุติถ้าเกิดเราใช้สิทธิ์ทางภาษีนะฮะ ที่เรามีอยู่ แล้วก็เรา อ่า ทางผู้ค้าออนไลน์เนี่ย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็คือจะอยู่ในมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด
อืม
เอาแบบหักเหมาจ่ายแล้วกัน
อืม
สมมุติถ้าหักเหมาจ่ายเนี่ย สี่ล้านแปดเนี่ย หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายเนี่ย หักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือประมาณ สองล้านแปด กว่าๆ
อืม
สองล้านแปดแสนกับอีก แปดหมื่น
ฮะ
นะฮะ เท่ากับว่าที่เหลือก็คือล้านกับอีก หนึ่งล้านเก้าเนี่ย คือเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ยังไม่รวมหักค่าลดหย่อนอีกต่างหากนะ
อืมอืม
ค่าลดหย่อนก็จะมีค่าลดหย่อนส่วนตัวของตัวเองประมาณแสนหนึ่ง
อืม อืม
อ่า บิดง อ่า บิดามารดาก็คือคนละ สามหมื่น
อืม
แล้วก็ลูกนะครับ หนึ่งคน
อืม
นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยภาษีที่เขาต้องชำระจริงๆแล้วนะฮะเพราะเงินได้สุทธิเขาหักนู่นหักนี่หักค่าลดหย่อนมาแล้วเนี่ย
เหลือสองล้าน
เงินได้สุทธิจะเหลือประมาณล้านเจ็ดกว่า
อ๋อ
ล้านเจ็ดกว่าพอไปคำนวณภาษีอัตราภาษีแบบก้าวหน้าเนี่ย
อืม
เขาจะเสียภาษีอยู่ที่ประมาณ สามแสน
อืม
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเสียภาษี สามแสน เนี่ยก็จะต้องถูกหักไปเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหม
อืม
เท่ากับว่าถ้าเขาได้รายได้แบบนี้แล้วหักค่าใช้จ่ายเขาทั้งหมดแล้วหักค่าภาษีที่เขาต้องเสียภาษีภงดเก้าสิบที่ต้องจ่ายทุกปีเนี่ย
อืมอืม
เท่ากับรายจ่ายเพื่อการออมเขาจะเหลือแสนสองเองนะ
อืม
เขาจะมีเงินเหลือเก็บแค่เดือนละหมื่น
อืม
เพราะอันเนี้ยคือเขายังไม่ได้เสียภาษี
อืมใช่
ถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยภาษีทำยังไงล่ะเนื่องจากว่าเขามีภรรยาด้วยถูกไหมภรรยาก็มาช่วยช่วยงาน
อืมอือ ๆๆ
พ่อแม่
อืม
ออกทุนให้แล้วก็มาช่วย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยนอกจากการที่จะทำสี่สิบวงเล็บแปดแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะใช้หลักของการกระจายแตกหน่วยภาษีก็กระจายรายได้ออกไป
อืมอืม อืม
ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวเนี่ยถูกไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องยื่นคนเดียวไง
อืม
ก็ยื่นในส่วนของภรรยาส่วนของตัวเองส่วนของคุณพ่อคุณแม่
อืม
หรือถ้าอยากจะหักค่าใช้จ่ายตามจริงเนี่ยถูกไหมถ้าหักตามจริงเนี่ยอาจจะเอาคุณพ่อคุณแม่
มารับเงินเดือนเสีย
มารับเงินเดือนเพราะว่าเขาก็ช่วยถูกไหมมาแพ็คของแพ็คของเอาไปส่งของส่งของให้อะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปจ่ายในรูปแบบของเงินเดือนแล้วตัวเองก็หักตามจริง
อืม ๆ ๆ อืม ๆ อืม
เพราะว่าต้นทุนต้นทุนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ของอ่ะถ้าเก็บเก็บใบเสร็จได้
อืม ๆ ๆ ครับ
มันยังมีค่านู่นค่านี่ได้อีกเนี่ยค่าจ้างค่ารถค่าอะไรอีก
อืม อืม
ถูกไหมฮะค่าน้ำมงน้ำมันเนี่ยมันสามารถเอามาคิดเป็นพวกนี้ได้หมด
ครับ ครับครับ
ซึ่งมันจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อืม
ถ้าหักตามจริง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้หลักเมื่อกี้ที่บอกกระจายรายได้ออกไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยื่นภาษีไปเนี่ยไม่เสียภาษีสักบาท
อืม คือแตก แตกไปให้คนอื่น
แตกหน่วยภาษีใช่
อื
ก็ก็คือภรรยาสมมุติแตกคนละครึ่ง
ม ๆ ๆ ๆ อืม
ก็คือเหลือเหลือเหลือสอง สองล้านสี่ต่อคน
อืม
สมมุติถ้าสองล้านสี่ต่อคนยังไม่หักยังไม่หักค่าคุณค่าแบบเงินเดือนคุณพ่อคุณแม่นะ
อืม
ถ้าสมมติกระจายรายได้ออกไปสองคนเนี่ยเสียภาษีคนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
รวมกันก็เสียแค่แสนห้าจากเมื่อกี้คนเดียวเสียสามแสนตอนนี้กระจายมาเป็นภรรยาครึ่งหนึ่งตัวเองครึ่งหนึ่งเสียคนละเจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม อืม อืมอืม อืม
ถ้าหักค่าเงินเดือนคุณพ่อคุณแม่อะไรไปอีก
อืม
ก็ไม่เสียภาษีแล้ว
ครับ
อืม
อืม ๆ
อ่าอันนี้คือเทคนิคของการใช้การคำนวณอ่าเขาเรียกว่าการวางแผนภาษี
อืม
โดยที่ไม่ได้ไม่ได้แบบไปอัดในเรื่องของค่าลดหย่อนที่ไปซื้อสินค้าทางการเงินอย่างเดียวเพราะบางทีเงินไม่พอจะซื้อไง
อืม ครับ
ก็ต้องใช้เทคนิคเหล่านี้
อืมๆ
มาช่วย
ครับ
ซึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายนะเออ
อืม ๆ
อ่ะถัดมานะครับพอเราได้ในเรื่องของการวางแผนภาษีไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนรายรับรายจ่ายของตัวเองด้วย
อืม
เพราะว่าสังเกตก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากเลย ค่าใช้จ่ายก่อนวางแผนเนี่ยนะฮะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก gen อ่า sandwich generation
ครับ
ก็คือคนที่อยู่ในที่ต้องดูแลทั้งคุณ
มีพ่อแม่ มีลูก
คุณพ่อคุณแม่ทั้งดูแลคุณลูกเนี่ยก็คือเหมือนตัวเองเป็นเป็นแซนด์วิชตรงกลางอ่ะดูแลคนข้างบนและคนข้างล่าง
อืม ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะยอมรับได้ถ้าเกิดค่าใช้จ่ายประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เมื่อกี้ทะลุไปถึง แปดสิบ เนี่ยค่อนข้างเยอะเกินไปหน่อย
อืมอือฮึ
ฉะนั้นก็ต้องลดนะฮะคุณภาพชีวิตบางส่วนลง จะลดตรงไหนได้ล่ะ
อืม
ถ้าลดก็คือลดในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรได้นะฮะอย่างเช่นพอผมให้เขาโจทย์ให้เขาไปว่าลองดูให้หน่อยได้ไหมว่าจะลดตรงไหนได้บ้าง
อืม
เขาก็ลดในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเองกับภรรยามาจาก สองหมื่น เหลือ หมื่นห้าพัน
อืม
ค่าอาหารครอบครัวก็ไปทานกับข้าวนอกบ้านน้อยลง
อืม
นะฮะก็อาจจะเหลือสักเดือนละ หมื่นห้าพัน
อืม
ค่าท่องเที่ยวช้อปปิ้งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วโควิดด้วย
อืม อืม
ก็เหลือ ห้าหมื่น จากแสนหนึ่ง
อืม
ก็จะลดอะไรพวกนี้ลงไปได้
อืม
นะฮะถัดมาเนี่ยวางแผนในเรื่องของประกันภัย
อือฮึ
เนื่องจากว่าลูกเล็กถูกไหมฮะ
อืม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแลอยู่
ครับ
ก็ต้องมาวางแผนว่าถ้าวันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเขาหรือว่าภรรยาเขาเนี่ยเพราะทั้งคู่ทำงานช่วยเหลือกันอยู่ถูกไหมฮะเกิดคนหนึ่งคนใดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคนหนึ่งต้องรับภาระค่อนข้างหนักเลย
อืม อืม ครับ
ทีนี้เราต้องมานั่งดูว่าการที่เราจะปกป้องความเสี่ยงในเรื่องของรายได้ครอบครัวเนี่ยมันจะใช้หลักยังไงก็คือว่าวันนี้ต้องดูว่าค่าใช้จ่ายในส่วนที่เรามีภาระที่รับผิดชอบต่อครอบครัวเนี่ยตกเดือนเท่าไหร่ตัดของตัวเองออกไป
อืม
นะฮะคือปีนึงเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยใช้อยู่ประมาณล้านเก้า
อืม
นะตัดนู่นตัดนี่ออกไปในส่วนที่เป็นของตัวเองออกไปตัดค่าผ่อนออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมาอยู่ในค่าที่หนี้หนี้ระยะยาวตัดผ่อนบ้านผ่อนรถออกไปก่อนนะฮะจะเหลืออยู่ที่เดือนละ แปดหมื่น บาทหรือปีละ เก้าแสนหกหมื่
อืม
น นะครับการที่เราจะคุ้มครองรายได้ครอบครัวเนื่องจากว่าทำงานทั้งคู่ทั้งภรรยาแล้วก็ตัวเองทำงานเนี่ยอาจจะใช้หลักแค่ห้าปีก็พอ
อืม ครับ
นะฮะในการที่จะคุ้มครองรายได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเนี่ยให้อีกคนนึงเขาตั้งหลักได้
อืม
ประมาณสักห้าปี
อืม
นะครับให้เขากลับมาทำงานแทนแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
single dad single mom เนี่ยถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยไม่มีใครที่จะขึ้นมาแทนเราได้แล้วไง
อืม ๆ
ก็ต้องวางแผนตรงนี้ยาวไปถึงจนลูกเรียนจบปริญญาตรีอะ
อืม
นะฮะระยะเวลาคุ้มครองรายได้ครอบครัวต้องมากขึ้น
อืม
แต่เคสเนี้ยแค่ห้าปีห้าปีคือจำนวนเงินที่ครอบครัวต้องการคือสี่ล้านแปด
อืม
บวกกับหนี้สินที่มีหนี้บ้านหนี้บ้านนี่ค่อนข้างเยอะประมาณห้าล้านกว่าบาท
อืม
หนี้รถยนต์นี่เหลือไม่เท่าไหร่ละ
อืม
รวมสองหนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าล้านหก
อืม
การศึกษาลูกนะฮะในปริญญาตรีซึ่งมันจะใช้เงินเยอะเกือบสองล้านน่ะใช้ล้านแปดนะฮะรวมแล้วเนี่ยภาระที่ครอบครัวต้องการทั้งสิ้นเนี่ยจำนวนเงินที่ต้องครอบครัวต้องการทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่สิบสองล้านกับอีกสามแสน
ครับ อื้อฮือ อืม
ในขณะที่วันนี้เรามีสินทรัพย์สภาพคล่องต่างๆนะฮะอยู่ที่สี่ล้านสอง
อื ม
ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ แต่พวกบ้านนี่ขายไม่ได้ถูกไหมขายแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนกัน
อืม อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเตรียมเอาไว้แล้วสี่ล้านสองแต่ในขณะที่ครอบครัวต้องการ สิบสอง ล้านกับอีก สามแสน
อืม
เท่ากับว่าขาดอยู่ประมาณ แปด ล้าน
อืม
พอเราได้ตัวเลข แปด ล้านขึ้นมาเนี่ยไอ้แปดล้านเนี่ยคือทุนประกันชีวิตที่เราควรจะทำเวลาเราจะไปทำประกัน
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าประกันนี้ไม่ใช่ว่าซื้อเพราะว่าไปลดหย่อนภาษีไอ้ลดหย่อนภาษีนั่นเป็นผลพลอยได้
อืม
เราต้องซื้อเพราะว่าหนึ่งคือความจำเป็นที่ครอบครัวเราต้องการก่อน
ครับ อืม
เราถึงจะและไอ้ผลพลอยได้คือเรื่องของลดหย่อนภาษี เราถึงจะเลือกแบบประกันที่ถูกต้องไง
อืม
เพราะส่วนใหญ่พอซื้อลดหย่อนก็ซื้อประกันสะสมทรัพย์กันไป
ครับ อืม
ไม่ได้ไม่ได้มีการวางแผนในเรื่องของประกัน
อืม ๆ
นะฮะ อันนี้ก็คือ แปด ล้านบาทคือความคุ้มครองที่เราต้องต้องต้องมี
อืม
ถัดมานะฮะในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเงินออม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บเงินผิดที่
อืม
เพราะว่าเก็บเงินเดิมที่มีอยู่สี่ล้านสองเนี่ยก็อยู่ในฝากธนาคาร ไอ้เงินใหม่ที่เข้ามาปีละสี่แสนก็ฝากธนาคาร
อืม
ในขณะที่ตัวเองเพิ่งอายุ สี่สิบ แล้วเป้าหมายชีวิตของตัวเองคืออีก ยี่สิบ ปีจะเกษียณ
อืม
แล้วเป้าหมายการศึกษาลูกคืออีก สิบสาม ปีกว่าจะใช้ใช้เงินก้อนนั้น แต่ตอนนี้เงินมันอยู่ผิดที่ผิดทาง
อืม อืม
ฉะนั้นเราต้องมาปรับนะครับ วางแผนเรื่องของการลงทุนใหม่
ครับ
นะครับ ปรับยังไงก็คือขั้นแรกเราต้องการเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้ก่อน
อืม
นะครับ กันไว้ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือน
อืม
ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณกันไว้สัก สาม เท่า
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นพวกอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยกันไว้ หก เท่าของรายจ่ายต่อเดือน
ครับ
บ้านนี้เขารายจ่ายอยู่ที่เกือบ สองแสนนะ
อา
นะฮะ ก็กันไว้ หก เดือนก็ล้านสอง
อืม
นะครับ เพราะไอ้ส่วนนี้เขาบอกว่านอกจากจะกันไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมีค่าที่ไปซื้อของซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเลยบอกว่าต้องมีตรงเนี้ยอยู่ประมาณสักล้านสอง
ซื้อของซื้อของอืม อืม
นะฮะ ล้านสองนี่ก็คือเก็บไว้ในออมทรัพย์สักหกแสนนะฮะ แล้วก็ไปลงทุนในกองทุนรวม Money Market Fund นะฮะ กองทุนรวมตลาดเงินนี่แหละ ก็ให้ลักษณะผลตอบแทนคล้ายๆกับเงินฝากประจำ เพียงแต่ว่าเงินฝากประจำคุณต้องฝากครบกำหนดตามนั้น เช่น ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนเขาถึงให้ดอกเบี้ยคุณตามที่เขาตกลง
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไปถอนก่อนคุณก็ได้ดอกเบี้ยเป็นแบบออมทรัพย์
ครับ
แต่ Money Market Fund คุณสามารถถอนได้ภายใน หนึ่ง วันทำการก็คือ T บวกหนึ่ง
อืม
นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า
ครับ
นะผลตอบแทนมันเท่ากัน แต่ว่าสภาพคล่องมันดีกว่า
อืม ก็จาก สี่ล้าน กว่าบาทไปที่นี่ ล้านสองแล้ว
ไปที่นี่ล้านสองที่เหลือนะครับ เราจะเอาไปไว้ไหนบ้าง ก็คือเราต้องมาดูในเรื่องของการจัด asset allocation ก่อน เราต้องดูว่าผลตอบแทนที่เราควรจะได้เนี่ย อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เนื่องจากเรามีเป้าหมายแล้วไง
อืม
ผลตอบแทนเราควรจะเป็นลักษณะเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูว่าวันนี้เรากระจายความเสี่ยงออกไปแบบไหน อย่างเคสเนี้ยผมให้อยู่ในเงินสดกับพวกตราสารหนี้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือเมื่อกี้ล้านสองเมื่อกี้
อืม
นะฮะ แล้วก็ไปอยู่ใน property fund สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็ประมาณล้านสองที่เหลืออีกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ใน equity fund ก็คือลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น
อืม
ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อืม
นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือล้านแปด ก็คือเมื่อกี้มีสี่ล้านสองถูกไหม
อืม
ล้านสองอยู่ในออมทรัพย์หกแสนอยู่ใน Money Market Fund หกแสน
ครับ
อันนี้คือส่วนของพวกตราสารหนี้กับกับเงินสด
อืม
แล้วก็ property fund อยู่ที่อยู่ที่ล้านสองผลตอบแทนจาก
อืม
property fund เนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ในที่นี้ผมใส่ตัวเลขแค่ห้าพอ แล้วก็ลงทุนในหุ้นเนี่ยนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือล้านแปดผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืม
รวมแล้วพอร์ตการลงทุนของครอบครัวนี้จากเดิมคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
จัดสรรใหม่กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อ่าถ้าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เงินสี่ล้านสองที่มีอยู่ในวันเนี้ยอยู่ตอนเนี้ยนะครับถ้าผลตอบแทนทบต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ ปี
อืม
เงินจากสี่ล้านสองจะกลายเป็น สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน
อืม
แต่ว่าตอนแรกตอนเบรกแรกเนี่ยถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เขาลงทุนอยู่ในวันเนี้ย
อืม
เงินจากสี่ล้านสองจะกลายเป็นห้าล้านสอง
อืม
มันขึ้นมาหนึ่งล้าน
อะฮะ
แต่เราเปลี่ยนที่อยู่จากแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์แค่ สี่เปอร์เซ็นต์เองนะพี่โก้
อืม
เงินมันขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดล้านอะ
อืม อืมครับ
จากเดิมมันขึ้นแค่ล้านเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าระยะเวลาไงมันมีเรื่องของระยะเวลาทำให้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอานุภาพของมัน
ครับ อา อื มๆ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าหลังเกษียณเราลงทุนต่อเหมือนเดิมนะ <coughs> ไม่ใช่มาเก็บเงินฝากไว้ในธนาคารเหมือนเหมือนเหมือนก่อน
อืม
เพราะว่าระยะเวลาหลังเกษียณก็ยังมีเวลาอีกตั้งสามสิบปี
อืม
เราก็แบ่งเฟสการเกษียณออกเป็นสามเฟสก็ได้ตอนหกสิบถึงเจ็ดสิบเฟสแรกเจ็ดสิบถึงแปดสิบเฟสที่สอง แปดสิบถึงเก้าสิบเฟสที่สามก็ยังลงทุนต่อได้
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าหลังเกษียณลงทุนได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับพี่โก้เตรียมเงินไว้แค่ยี่สิบห้าล้าน
อืม
ตอนแรกต้องเตรียมตั้งสี่สิบห้าล้านเนี่ย
ครับ
พอเตรียมสี่สิบห้าล้านรู้สึกโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้แต่ถ้าเราเตรียมแค่ยี่สิบห้าล้านเนี่ยในขณะที่เรามีอยู่สี่ล้านสองมันจะกลายเป็นสิบเอ็ดล้านในวันที่เราอายุหกสิบ
อืม อืม
เท่ากับเราขาดอยู่แค่ไม่ถึงสิบสี่ล้านขาดอยู่ประมาณสิบสามล้านกับอีกแปดแสน
มีเวลายี่สิบ ปี
มีเวลายี่สิบปีนะฮะถ้าเราลงทุนได้ผลตอบแทนทบต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลงทุนในพวกกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศอะไรพวกนี้นะฮะผลตอบแทนประมาณ
อืม อือ ฮึ ๆ ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เงินต้นแค่ปีละ สามแสน บาท
อืม
ในขณะที่วันนี้เขามีความสามารถในการเก็บได้ สี่แสนสองหมื่นแต่ถ้าตอนแรกเนี่ยถ้าไม่วางแผนอะไรเลยนะต้องเตรียมเงินไว้เนี่ยล้านเจ็ดต่อปีอ่ะต้องหาเงินเก็บให้ได้ล้านเจ็ดต่อปีถึงจะเกษียณได้
อืม อื มๆๆ ครับ
แต่ตอนนี้คือใช้เงินแค่ สามแสน ต่อปีเท่านั้นเอง
อืมอือฮึ
ทีนี้มาดูว่า สามแสน ต่อปีเราจะลงทุนอะไรดี
ครับ
นะครับผมก็จะให้ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็คือมันได้สิทธิ์สองเด้ง ก็คือได้เด้งหนึ่งก็คือในเรื่องของภาษี
อืม
เด้งที่สองก็คือในเรื่องของการเกษียณ ที่ให้ลง อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะว่าคุณจะได้ไม่มีสิทธิ์หยิบเงินก้อนนี้ออกมาใช้เลย
อืมอืม
จนถึงอายุ ห้าสิบห้า
อืม
นะ แต่จริงๆเนี่ยผมให้ไปถอนตอนอายุ หกสิบ เลย
อืม
นะครับ ลงไปเลยเดือนละ สองหมื่นห้าพัน
อืม
เพราะจากเดิมนี่เขาเขาฝากออมทรัพย์มาอยู่แล้วไงเดือนละ
ครับ
สองหมื่น สองหมื่น ก็แค่ย้ายที่อยู่ เปลี่ยนที่อยู่
อืมอืม
ฝากออมทรัพย์ไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแถมเสียเสียเสียภาษีด้วย ดอกเบี้ยเสียภาษีด้วยนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยฝากลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ดีกว่า แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็เลือกลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นนะ เพราะว่ามีระยะเวลาในการลงทุนค่อนข้างยาวนานถึง
อืม
ยี่สิบ ปี
อืม
นะครับ ที่เหลือเนี่ยเมื่อกี้เราไปลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ
อืม
พอไปลดค่าใช้จ่ายของเขามาได้ในหลายๆส่วนเนี่ย ค่าใช้จ่ายเรื่องของส่วนตัว ค่าอาหาร ค่าท่องเที่ยวช้อปปิ้งเนี่ย
ครับ
จากเดิมเนี่ยที่เขาเก็บได้ สี่แสน
อืม
สอง เนี่ย
อืม
ถ้าทำแบบถ้าลดนู่นลดนี่ลงเนี่ย เขาจะเก็บได้ปีละ หกแสน
อืม
ความสามารถในการเก็บเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนแรกความสามารถในการเก็บเงินเนี่ยแค่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
สิบแปดใช่ไหม? อืม
เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงไง ตอนนี้ค่าใช้จ่ายจาก
อืม
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็ เจ็ดสิบห้า ก็ยังถือว่าจริงๆอ่ะสูงไปนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ยังยังไปถึงเป้าหมายได้
อืม อืม
นะครับ ก็ให้ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ สามแสน ต่อปีนะฮะ แล้วก็ให้ลงทุนในพอร์ตสัก หกเปอร์เซ็นต์ พวก property fund อันนี้สำหรับการศึกษาของลูก
อืม
ลงทุนเดือนละ แปดพัน บาท
อืม
ปีหนึ่งตกประมาณกลมๆแสนหนึ่ง
อือฮึ
ลงแบบเนี้ย สิบสาม ปี
อืม
เพราะระยะเวลาค่อนข้างยาว สิบสาม ปีข้างหน้าเนี่ยลงทุนได้เงินต้นเนี่ย หนึ่งแสน ต่อปี อีก สิบสาม ปีข้างหน้าด้วยดอกเบี้ยทบต้นที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินจะกลายเป็นล้านแปด
อืม อืม
เงินก้อนนั้นสำหรับการศึกษาลูก นี่เราใช้เงินไป สี่แสน แล้วถูกไหมฮะ
อืม
ยังเหลืออีกประมาณ สองแสน
อืม
นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคือไปทำประกันสุขภาพของลูกก่อน อันนี้จะไปอยู่ในรายจ่ายจำเป็น
อืม
สองหมื่นสองพัน
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้ลูกเราป่วยขึ้นมา เราก็ต้องไปเอาเงินจากเงินเมื่อกี้ที่เราจะใช้ในยามเกษียณนะ
อืม
เอามาจ่ายค่ารักษาลูก
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ แล้วถ้าเราจะไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย โอ้โห คุณหมอจ่ายยาทีนึงหรือว่าไปนอน
อืมอืม
คืนนึงเนี่ย
ครับ
แทบจะหมดแรงเลยพอค่าเห็นค่าใช้จ่าย
อืม
นะฮะ แล้วถัดมาก็คือในเรื่องของตัวทุนประกันกับสุขภาพของตัวเองและภรรยา อันนี้ใช้ Product ที่เรียกว่า Unit Link นะให้ตัวเองแสนหนึ่งภรรยาลงทุนแสนหนึ่งต่อปี
อืม อืม
ก็เงินหมดพอดีนะครับแต่ว่ามันตอบโจทย์อะไรบ้าง
อืม
ก็คือตอบโจทย์ในทุกเรื่องที่เขาต้องการ ก็คือว่าเรื่องของเพิ่มมูลค่าเงินออม เมื่อกี้ก็เพิ่มไปแล้วถูกไหมจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จากการจัด Asset Allocation ใหม่
มีเงินสำรองฉุกเฉิน
มีเงินสำรองฉุกเฉินตามที่เขาต้องการ ก็คือการเงินสำรองเอาไว้ นะครับอยู่ที่ล้านสองก็อยู่ในธนาคาร
อืม
หกแสน ฝากออมทรัพย์นี่แหละ แล้วก็อยู่ใน Money Market Fund หกแสน
อืม
วางแผนประกันภัยก็เมื่อกี้วางทั้งครอบครัวแล้ว
อืมอืม
ได้ทั้งทุนประกันภัยได้ทั้งเรื่องของทุนประกันสุขภาพ
อืม
นะครับเป้าหมายระยะกลางเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการซื้อรถยนต์มูลค่าล้านห้า
ครับ
ดาวห้าแสนภายในสองปี
อืม
ไอ้เงินดาวห้าแสนมาจากไหนล่ะก็คือมาจากขายรถยนต์คันแรกที่เขาที่เขามีอยู่เพราะวันนี้รถยนต์คันแรกเนี่ยมีมูลค่าประมาณหกแสนห้า
อืม อืม
เพราะว่าซื้อเอารถไว้สามคันก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็คือขายคันที่หนึ่งออกไป
อะฮะอะฮะ
อีกสองปีข้างหน้ามันก็คงจะเหลืออยู่ประมาณสักห้าแสนเนี่ย
อืม อืม
พอขายคันที่หนึ่งไปเท่ากับว่าเราไม่ต้อง
ก็มีเงินดาวน์แล้ว
เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์ใดๆ
อืม
แต่เราจะมีเงินผ่อนเพิ่มเข้ามา
อืม
สมมุติถ้าเราผ่อนห้าปีเนี่ยเราจะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละ หมื่นแปด
อืม
หมื่นแปด จะเอามาจากไหนก็เอามาจากเงินที่เราจะได้คืนกลับมาจากการที่เราผ่อนรถสองคันหมดรถสองคันหมดจะผ่อนหมดภายในสิบเดือนกับยี่สิบสี่เดือน
อืม อืม
เราจะได้เงินกลับมาประมาณ สามหมื่น บาท
อืม
แต่ว่าเราใช้แค่ หมื่นสองพัน แค่ หมื่นแปดพัน
อืม
เราจะเหลืออีก หมื่นสองพัน ไอ้ หมื่นสองพัน เนี้ยเราสามารถจะไปลงทุนวางแผนเป็นรายจ่ายเพื่อการออมในเป้าหมายอื่นๆในอนาคตเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยเราเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วบางปีก็อาจจะบางปีใช้ไปใช้มาอาจจะบอกว่าขอเพิ่มเป็นรถสองล้านห้าก็ได้
อืมอืม อืม อืมอือๆๆ
ถูกไหมพอเหมือนยอดขายดีขึ้นอะไรดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็จะดีเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นะครับ ในเรื่องของค่าการซื้อรถยนต์ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะในเรื่องของการศึกษาลูกที่บอกว่าต้องการให้เรียนปริญญาตรีในประเทศเป็นภาคภาษาอังกฤษก็ลงทุนด้วยกองทุนรวมนะฮะ
อืม
ที่แบบจัดพอร์ตสัก หกเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในพวก property fund อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ลงทุนแค่เดือนละ แปดพัน ปีหนึ่งประมาณ เก้าหมื่นหกพัน หรือกลมๆก็แสนหนึ่ง
อืม
สิบสาม ปีก็จะได้เงินประมาณสักล้านแปดเอาไปใช้จ่ายเป็นค่าการศึกษาลูกในอนาคต
อืม ครับ
ส่วนเรื่องการเกษียณเนี่ยเงินเดิมที่เรามีอยู่สี่ล้านสองเนี่ยเราไม่ได้แตะมันอยู่แล้วถูกไหมฮะไอ้เงินก้อนนี้พอไม่ได้แตะมันเลยเนี่ยเพราะว่าค่าการศึกษาลูกซื้อรถเราไม่ได้มายุ่งพวกนี้เลย
อืม อือ ๆ ๆ
ไอ้เงินสี่ล้านสองจะกลายเป็นสิบเอ็ดล้านในวันที่เราเกษียณแต่จริงๆเราต้องการยี่สิบห้าล้านเราขาดอยู่สิบสี่ล้าน
อืม อืม
แต่เรามีเวลาตั้งยี่สิบปีในการเก็บเงิน
ซึ่งอันนี้ก็ไปลง อาร์เอ็มเอฟหุ้น
ซึ่งก็ลงอาร์ เอ็ม เอฟ ลงในหุ้นเดือนละ สองหมื่นห้าพัน
ครับ
แล้วมันก็จะได้สิทธิ์ทางภาษี
อืม
ซึ่งพอวางแผนอย่างที่เมื่อกี้พูดไปตอนต้นเบรกก็คือเราไม่ต้องเสียภาษี
อืม
เพราะเราใช้วิธีการกระจายรายได้
อืม
แล้วก็มาซื้อสินค้าทางการเงินในส่วนที่เป็นค่าลดหย่อนส่วนตัว
ครับ
นะครับทำให้เราไม่เสียภาษีแต่เรายื่นภาษีถูกต้อง
อืม อืม อืม
เวลาสรรพากรเรียกมาเพราะว่าเพราะเขามีสิทธิ์เรียกเราได้ตลอดเวลาเพราะถ้าธนาคารส่งธุรกรรมทางการเงินซึ่งพอถามดูเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือใช้วิธีการกระจาย
อืม อืม
เปิดแบงค์หลายแบงค์หน่อย
อ๋อ อา ๆๆ
แต่วันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องมีวิธี
ครับ ครับ อืม ๆ ครับ อ้าว อันนี้ก็เสร็จ สมบูรณ์
<coughs> ครับ
ทุกประการนะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขอค้าขายออนไลน์นะความจริงถ้าใครค้าขายออนไลน์อยู่ฟังวันนี้ก็น่าจะได้แนวทาง
ค้าขายออนไลน์
ไปวางแผนภาษีด้วยนะฮะอืมอ่ะสำหรับเราสองคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
ใครที่อยากจะให้คุณธนาธรข้องการเขียนปรึกษาทางด้านการเงินนี้ก็ inbox เข้าไปธนาธรคล่องการเขียนนะฮะนะก็นัดหมายพูดคุยกันนอกรอบได้นะสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับซินจีวีซินนี่หกใช้คร
ครับ ครับ คัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover